ข้าวด้งไข่ม้วนจากของในเซเว่น
โอ้โฮ
น่ากินขนาดนี้ได้ยังไงอะทุกคน ยิ่งกินแบบ ดี ไอ วาย อย่างนี้นะทุกคนยิ่งลงตัวสุดๆอะ
อร่อยมาก
ของที่ใช้ทำมีแค่ สาม อย่างครับ ตัวหลักอ่ะมันเป็นของใหม่ในเซเว่นทุกคน ไข่ม้วนสไตล์ญี่ปุ่นซอส spicy mayo มีไข่กุ้งด้วยทุกคน
โอ้โฮ โอ้โฮ มี
แล้วไม่แพงนะ เจ็ด ชิ้น ยี่สิบห้า บาท ไข่ม้วนมันมี layer หลายชั้นนะครับ แล้วข้างในเนี่ยมีปูอัดกับแครอทอยู่ด้วยเห็นป่ะราดซอส spicy mayo ลงไปอีก นี่ไปก่อนเลยหนึ่งคำ
จัด
ตัวด้งเนี่ยเราก็จะใส่โอนิกิริลงไปครับฉีกสาหร่ายลงไปแล้วก็คลุกให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ยำสาหร่ายตามลงไปเลยครับ แล้วก็วางไข่ม้วนของเราลงไปให้สวยๆครับทุกคน ไข่ม้วน เจ็ด ชิ้นคือแน่นถ้วยอะทุกคน แล้วจบด้วยซอส spicy mayo ครับทุกคน ของในเซเว่นนะเนี่ย layer สี่ห้าชั้นอะ ไข่ม้วนอ่ะนุ่มๆ เด้งๆ มี texture จากปูอัดแล้วก็แครอทซอส spicy mayo ก็มันๆนัวๆแล้วมีเผ็ดนิดนึงฮะ ยิ่งกินแบบ ดี ไอ วาย อย่างนี้นะทุกคนยิ่งลงตัวสุดๆอ่ะ อร่อยมาก ไอไข่ม้วนเนี่ยมันมาใหม่ในเซเว่นนะครับ หาซื้อได้ทุกสาขาเลยจัดไปคำตุ้มๆ เมนูนี้อร่อยจริงครับ ลองไปทำตามกันดู อืม